เหรียญหลวงพ่อคูณรุ่นสร้างบารมีปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า เหรียญนี้เป็นเนื้อทองแดงนะครับ เหรียญยอดนิยมลำดับที่หนึ่งเลยครับ เหรียญนี้สภาพผ่านการใช้มานะครับ แต่เป็นเหรียญแท้ดูง่ายครับ ตอกโค้ดชัดเจนนะครับ ตัวหนังสือติดคมชัดครับ จุดตำหนิอยู่ครบครับ เหรียญแท้ดูง่ายครับ ชมด้านหลังเหรียญกันครับ ถึงแม้นพระจะผ่านการใช้มานะครับ แต่ความคมชัดก็ยังอยู่นะ ทำให้เป็นเหรียญที่ดูง่ายครับ จำนวนสร้างไม่มาก ราคายอดนิยมเลยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องนายปอพระเครื่องให้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ